ไม่ปกติธรรมดาจริงๆสำหรับกรณีนี้นะ แต่กรณีของสแกมเมอร์ของบัญชีม้าฝั่งนู้นน่ะยังเป็นเรื่องใหญ่พักครู่เดียวได้ไหมพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปถามคำถามนี้ไว้สันติภาพกี่โมงเพราะฝั่งนั้นยังคงโหมขนระดมพลรถถังปืนใหญ่ใส่เต็มไม่สนเจรจาเวทีไหนก็ไม่สน
ททท.สำนักงานกรุงเทพร่วมกับบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีฉลองเทศกาลดีวาลีระหว่างวันที่ 15 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน 2568 ผู้ถือบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีรับส่วนลดสูงสุด 35% รายละเอียดที่แอป YouChoose หรือ www.krungsricard.com
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มผ้า
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ยาแอซิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟ
ตราเสือดาว
ฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ส่งซองทาโร่เพื่อช่วยโลกสวยด้วยการจัดการขยะเป็นเชื้อเพลิงให้โลกสวยงาม
ส่งคืนซองทาโร่ลุ้นโชคทุกเดือนตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ส่งเลย
เบอร์ดี้คาเฟ่เปิดความอร่อย
สกัดแบบ Double Extraction
ชั้น 1 เก็บความหอม ชั้น 2 เก็บความเข้ม เบอร์ดี้คาเฟ่กาแฟคุณภาพพร้อมเสิร์ฟ
และใหม่ Black Yuzu
อุ๊ยผิวคล้ำหมองโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดนที่หมองเพราะยังไม่โดน
จ้า AHA สกัด 100% พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจนบอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใสพร้อมช่วยกันแดดใหม่โทนเนอร์ผิวกายดูใสคล้ำตรงไหนดูใสตรงนั้น
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิมเริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100 แคลคิม love เลยเนสวีต้า
โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบรูปวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวงโรลเลอร์โคสเตอร์
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงที่บีควิก ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่ยาง แต่น้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
วัยรุ่นกลัวฟันเหลืองกังวลกลิ่นปากวัย50บวกมีปัญหาเสียวฟัน
เจนไหนก็ใช้เจเดนหลอดเขียวให้ฟันดูขาวปากหอมหลอดชมพูช่วยลดเสียวฟัน
ยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
เนสกาแฟโกลด์เครม่าอินเทนส์สูตรใหม่อร่อยขึ้นอีกระดับเข้มและนุ่มลองเลย
โอ้ยขี้นก
ก็ต้องเรียกใครอ่ะ
ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮอนเซอร์เลย เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
ในการถ่ายทำไม่ต้องกินจริงๆหรอครับ
ต้องค่ะ ผู้กำกับอยากให้สมจริง
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนสกาแฟโกลด์เครมาอินเทนส์สูตรใหม่ อร่อยขึ้นอีกระดับ เข้มและนุ่ม ลองเลย
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ6 เดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบรูปวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวงโรลเลอร์โคสเตอร์
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
สนับสนุนโดย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ Fortuner Trust of the Leader ยาเป่าคอ ซาจินซีควาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน มองเฟลอ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% รสชาติระดับโลก ต้องมองเฟลอ
7:47 นาทีเห็นผู้นำเขมรเงียบๆขนอาวุธมาเพียบนะครับขนมาเพียบตลอดเลยล่าสุดนั้นมีคลิปว่าเอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาเสริมตลอดแนวเอามาจอดเรียงเป็นแนวแล้วเสริมกองทัพเข้ามาประชิดติดแนวชายแดนอีกนะฮะก็เลยถามว่าต้องการสันติภาพกี่โมงเดี๋ยวจะมีการประชุมอาเซียนซัมมิตแล้วด้วยนะครับแต่เขมรก็ยังไม่หยุดเสริมกำลังบริเวณพรมแดนมีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยแต่ตอนนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับคุณลุงครับคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวตรงจุดยูเทิร์นฮะปรากฏตอนออกตัวเลี้ยวออกไป ไม่ทันระวังรถที่มา
นาฬิกา57 นาทีขยับไปที่ความเคลื่อนไหวไทยกัมพูชาปรากฏว่าคำถามมาครับสันติภาพกี่โมงสันติภาพกี่โมงถามใครถามประเทศไทยเหรอเราอยากได้สันติภาพอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเขมรเขายังคงเล่นใหญ่ระดมพลระดมคนรถถังปืนใหญ่ออกไปประชิดชายแดนไม่สนใจเวทีเจรจาใดๆ
จราจรกันแล้วนะคะอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมไฟแดงมาทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งถ้าไฟแดง
เบรก
หยุด
ก็ถูกนี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเข้าใจกันได้แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไฟแดงถ้าไม่ได้แปลว่าหยุดไม่ได้แปลว่าเบรกก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่ะค่ะ